สวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามช่องเกษตรมือใหม่ที่เคารพครับ คลิปนี้ผมกับพาพี่น้องมาเบิ่งไก่แจ้ที่ผมเลี้ยงไว้อยู่บ้านของผมนะครับ เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นปีหกขานะครับ บ้านผมก็อยู่ชายป่านะครับ เลี้ยงไก่แจ้พันธุ์พื้นเมืองครับ แบบปล่อยๆนะครับ บ่ได้เลี้ยงที่ใส่ใจหลายคือหมู่เขาเจ้าเลี้ยงสวยงาม เลี้ยงกรงครับ อันนี้ผมเลี้ยงเพื่อทำเป็นอาหารนะครับ อ่า เน้นความสวยงามพร้อมเป็นอาหารได้พร้อมครับ ตัวนี้บ่เข้าตาก็เอาไปจัดการครับ ครับ มีทุกรุ่นครับพี่น้อง ขาก็สิยาวจักหน่อยนะครับ เป็นนิ้วนะครับ ข้อดีมันก็คือเวลามันกระโดดขึ้นได้มัน มันสิบินได้เนาะครับ ไก่แจ้ เวลาศัตรูมาบ่ว่าสิเป็นแมวสิมาตะครุบนะครับ หรือหมา หรือแหลวสิมาโฉกเอานะครับ มันก็สิพอตัวหนึ่งตื่นตระหนกมันก็สิบินผึบไปนำกันนะครับ ครับ ไก่แจ้ ขา ขายาวครับ พี่น้องสนใจก็ทักมาก็แล้วกันครับ มีเยอะแยะครับ ครับ เคยเลี้ยงไก่แจ้ที่เป็นขาสั้นๆนี่ครับ ตัวผู้นี่ แต่กี้ผมมีหลายอยู่ครับ ไก่ผู้ไก่แม่ขาสั้น แมวกินเบิดครับลูกมัน นี่ครับ พอขาสั้นๆมัน มัน มันกระโดดบ่เป็นครับ เต้นขยอกขยอกขยอกไปทีละสองขาพร้อมกันนะครับ เวลาหมาหรือแมวมาตะครุบเอาได้เบิดครับ ตายเบิดเลยครับ กินเสียเบิด ผมว่ามันคันเลี้ยงปล่อยๆแบบผมนี่ก็มันสิบ่แม่น บ่แม่นทาง ผมก็เลยเลี้ยงแบบพันธุ์พื้นบ้านที่ขายาวขึ้นครับ นี่ครับ มีหลายครับ ตัวผู้ก็หลาย พี่น้องสนใจก็ทักมาก็แล้วกันครับ ศูนย์แปดหก แปดหกหนึ่ง สี่หกสี่ห้า นะครับ เบอร์โทรผม บ่แพงนะครับ แบ่งๆกันไปครับ มีเยอะแยะครับ ยังมีอยู่อีกจุดหนึ่งครับ อันนี้จุดเป็นคอกจุดนี้ที่มันรวมกันอยู่นี่นะครับ ที่ผมถ่ายทำนี่ ผมเลี้ยงไว้อยู่ สองสาม จุดนะครับ ไก่เป็น สองร้อยนี่นะครับ ไก่แจ้พันธุ์พื้นเมืองนะครับเด้อ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ตัวใด ส่วนมากก็เลี้ยงใส่กันครับ ไก่พันธุ์พื้นบ้าน ทั่วไปก็มี ไก่แจ้ ก็ต่างหาก เวลาผสมพันธุ์ ไก่พันธุ์พื้นบ้านแม่ใหญ่สิ มันก็แมบให้อยู่ครับ แต่ว่าไก่แจ้ผมมันตัวน้อยครับ น้ำหนักน้อย มันผสมบ่ได้ดอกคือครับ ส่วนมากก็สิบ่มีลูกแหมครับ เป็น ไข่เข้าครับ เป็นไข่บ่มีเชื้อนะครับ แปลว่ามันบ่ บ่ได้ อันนี้ส่วนมาก ก็สิเป็นไก่ ไก่บ้านพื้นเมือง ผสมพันธุ์กันนะครับ <coughs> ครับ ไก่ออกมาหากินแล้วครับ อยู่ชายป่านะครับ มันก็สิระวังตัวอยู่ตลอดครับ บางเที่ยก็มีหมาเข้ามาครับไล่ ตะครุบมันก็บินขึ้นเทิงต้นไม้เลยครับ ไก่แจ้ นะครับ ชายป่าทางหน้า อยู่เป็นชายป่าที่มีแหลวมีหยังมาจับอยู่นำต้นไม้แล้วก็โฉกกินไก่น้อยนะครับ นะครับ นี่ผมปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ <coughs> บ่ค่อยได้ใส่ใจหรอกครับ เหลือเท่าใดก็เอาส่ำนั้นครับ ซุมนี้ก็เป็นตาเบิ่งอยู่ครับ ไก่น้อยซุมนี้ ไก่แจ้ ผสมพันธุ์ได้แล้วครับซุมนี้ ครับ อันนี้พันธุ์แบบบ้านๆนะครับ แต่หูขาวนี่ก็มี ก็มีหลายพอสมควรอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่ ผมนำมา ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ก็มีอีกอยู่สองจุดนะครับที่เอาไปให้หลานเลี้ยงนะครับ คอกละ ห้าสิบหกสิบตัวนะครับ งามอยู่ครับ <coughs> อันนี้มันเฒ่าแล้วครับ เขาไล่ขามันผมก็เลยเอามาขังไว้ครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์แรกๆนะครับ น้ำเชื้อบ่ค่อยมีแล้วครับ ก็เลยมาขังไว้ครับ ตัวใดที่ อันนี้ก็ เกรดกลางๆครับ ขากลางๆ ไก่เกรดบีนะครับ บ่แม่นเกรดงามแท้นะครับ เลี้ยงแบบเล่นๆครับ เป็นอาหารได้นะครับ เลี้ยง ปล่อยธรรมชาติลูกหลานเบิ่ง เพลิดเพลินครับ อันนี้ละ อันนี้ในบางส่วนนะครับที่ผมจับขังไว้นะครับ ก็จะมีคอกอยู่ หลายจุดครับ อยู่ประมาณ สี่ห้าจุดนะครับ อันนี้ก็ มาให้พี่น้องเห็นบางส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งขังไว้ก่อนครับ มันตัวสีดำมันหลายแล้วครับ ให้ลูกตัวนี้ผสมพันธุ์เก่งครับ มีแต่ไก่ดำออกมาเต็มเบิด มันบ่งามครับ ผมเลยเอาตัว พ่อพันธุ์สีดำนี่ขังไว้ให้สีขาวผสมพันธุ์ครับ สลับกันไปนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้พี่น้องรับชมเพียงแค่นี้ก่อน ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ